สวัสดีค่ะก็กลับมาช่อง raksukkapaap อีกแล้วนะคะ วันนี้มาชวนทำอาหารง่ายๆกันอีกแล้วนะคะสำหรับคนทาน ketogenic กับเมนูแสนง่ายนะคะ นั่นก็คือผัดเปรี้ยวหวานอกไก่คีโตนะคะ ส่วนผสมมีไม่เยอะเราไปเริ่มลงมือกันเลยจ้า เลยนะคะ เราเริ่มกันเลยค่ะ เราใช้น้ำมันมะกอกนะคะ หลังจากนั้นค่ะ นั้นนะคะนำกระเทียมลงไปเจียวนะคะ พอเหลืองค่ะ แล้วใส่อกไก่ลงไปนะคะ ร่นด้วยความรวดเร็วนะคะ
ไว้นะคะเป็นน้ำซุปคีโตนะคะ ให้ไก่สุกก่อนนะ แล้วจะทำอย่างอื่นต่อนะคะ จะใส่ส่วนผสมอย่างอื่นต่อนะคะ เราต้องให้ไก่ในส่วนนี้สุกก่อน น้ำซุปเราใส่ตามชอบเลยนะคะ เป็นการปรุงรสไปในตัวนะ น้ำซุปคีโตนะคะ อยู่ใต้คลิปนี้นะคะ พอไก่สุกสักครู่นะคะ เราก็จะเริ่มใส่แตงกวากันนะคะ มะเขือเทศ หอมใหญ่ค่ะ รวมถึงนะคะ ต้นหอมซอยนะคะ ใส่เข้าไปเลยค่ะ ผัดคลุกเคล้าให้เข้ากันนะคะ รอให้ทุกอย่างสุกสักครู่ ไวไหม เร็วด้วยนะคะ ซอสมะเขือเทศคีโตนะคะ กันนะคะ แล้วเดี๋ยวเราชิมรสตามชอบนะคะ เราชอบรสไหนเราก็ปรุงตามสไตล์ของเราอะนะคะ ซึ่งส่วนตัวเนี่ยจะปรุงน้อยมากๆเลยนะคะ เพราะว่ามันก็จะได้ความอร่อยอยู่แล้วนะคะ จากในส่วนของนะคะ มะเขือเทศ เอ่อ ซอสมะเขือเทศ แล้วก็ในส่วนของซอสน้ำมันหอยนะคะ เดี๋ยวเราไปจัดเสิร์ฟกันค่ะ
จะเห็นได้ว่านะคะ วิธีการทำง่ายแสนง่ายนะคะ อกไก่นะจะเป็นโปรตีนชั้นดีเลยนะคะสำหรับคนลดน้ำหนักอย่างเรานะคะ ก็อยากให้ลองไปทำกันดูนะคะ เป็นเมนูง่ายจริงๆนะคะ สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนนะคะ เรายังมี playlist อื่นๆเกี่ยวกับอาหารคีโตอาหารคลีนนะคะ รวมถึงขนมต่างๆ รอคุณรับชมอยู่ค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ